สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว Buachompoo เชียงรุ้งค่ะ
โปรแกรมช่วยดาวน์โหลด โปรแกรมช่วยดาวน์โหลดนั้นจะใช้หลักการทำงานแบบหลักๆ คือการดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆ มาเก็บไว้บนคอมพิวเตอร์ โดยใช้หลักการแยกเป็นส่วนๆ ข้อดีคือการแบ่งสามารถแบ่งจำนวนการเชื่อมต่อให้ดาวน์โหลดแบบขนานคู่กันไปหลายๆ ส่วน ทำให้ดาวน์โหลดได้เร็วขึ้น Fastget เป็นโปรแกรมที่มีประสิทธิภาพสูง เป็นโปรแกรมช่วยดาวน์โหลดที่ทำให้ชีวิตการใช้อินเทอร์เน็ตแบบ ห้าสิบหกเค ของสมัยก่อนนั้นดีขึ้นกว่าเดิมมาก เป็นโปรแกรมที่ทำให้ดาวน์โหลดไวขึ้นถึง สิบ เท่า เพราะการแยกส่วนเป็นโปรแกรมแรกๆ Down The More เป็นโปรแกรมที่มีข้อจำกัด เพราะว่าเป็น Firefox Extension เป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่าย และติดมากับ Firefox เหมาะกับการดาวน์โหลดแบบไม่เร่งรีบมาก เนื่องจากโปรแกรมถูกผูกกับ Proxy ของ Firefox เวลาช้าแล้วอาจทำให้เสียเวลาได้ แต่เป็นโปรแกรมอีกตัวที่กะทัดรัด สาม JDownloader เป็นโปรแกรมช่วยดาวน์โหลดเฉพาะสำหรับนักโหลดไฟล์ตามเว็บฝากไฟล์ต่างๆ เพราะโปรแกรมตัวนี้รับรองการทำงานของเว็บฝากไฟล์ดังนั้นเกือบทุกเว็บปัญหาเรื่องการรอการดาวน์โหลด Orbit Downloader สำหรับคนชอบโหลดไฟล์วิดีโอ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่น่าสนใจ เพราะฟีเจอร์การดาวน์โหลดที่รองรับโปรโตคอลมาก M-Downloader เป็นโปรแกรมช่วยดาวน์โหลดที่สามารถดาวน์โหลดได้ค่อนข้างเร็ว แต่ฟีเจอร์จะน้อยโดยรองรับเพียงไม่กี่เว็บในตอนนี้ แต่ก็เป็นโปรแกรมช่วยดาวน์โหลดที่กำลังมาแรงและน่าจะพัฒนาได้ไปอีกไกลในอนาคต